หวัดดีเจ้าหวัดดี เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องแมวฟินแลนด์ Chanel นะเจ้า นี่แมวก็จะมานำเสนอนะเจ้าสองตัวบนมาหนึ่งตัวนะเจ้านี่ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะเจ้า สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วตึงหมดนะเจ้า เจ็ดงวดนะเจ้าต่อไปเขาก็จะไปต่อเป็นงวดที่แปดนะเจ้า สูตรนี้บ่ปักหลักนะเจ้าแต่ว่าสองตัวมาตัวหนึ่งนะเจ้า ก็เดี๋ยวเขาก็จะมาตัวกันต่อนะเจ้าก่อนเขาจะมาพอคลิปนะเจ้าก็ช่วยกดกระดิ่งการแจ้งเตือนตัวนะเจ้าเวลาแมวลงคลิปไปเพื่อนๆเขาจะได้หันเนาะสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบนะเจ้าแต่ถ้าคนที่คนไหนที่บ่ชอบนะเจ้าก็ผ่านไปได้เลยนะเจ้า ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะเจ้าที่ว่าคลิปใดนะเจ้าที่แมวคำนวณผิดนะเจ้าก็มาอันบอกให้ฮู้กันนะเจ้าก็ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยติดตามแมวมาตลอดนะเจ้า เดี๋ยวเขาก็จะมาเริ่มกันคำนวณเลยนะเจ้า เขาจะใจหลักแสนนะเจ้า หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า เขาจะใจหลักร้อยนะเจ้าหนึ่งครั้งนะเจ้า เขาจะใจหลักสิบนะเจ้า หลักสิบ สี่ครั้งนะเจ้า เขาจะใจหลักสิบล่างนะเจ้าหนึ่งครั้งนะเจ้าเขาจะใจ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้าเขาจะใจหลักหน่วยครั้งที่สองนะเจ้าสองครั้งนะเจ้าเขาจะใจหลักร้อยครั้งที่สามนะเจ้าหนึ่งครั้งนะเจ้า เขาจะใจ หลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะเจ้าเขาก็จะมาบวกเจ็ดคงที่นะเจ้า เขาก็จะมาบวกกันเลยนะเจ้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะเจ้า สิบสองเก้าคูณสี่นะเจ้าก็เป็นสามสิบหกนะเจ้า ก็เป็นสี่สิบแปดนะเจ้า สี่สิบแปดบวกสี่ก็เป็นห้าสิบสองนะเจ้า ห้าสิบสองบวกแปดก็เป็น หกสิบนะเจ้า หกสิบบวกเจ็ดก็เป็นหกสิบเจ็ดนะเจ้า หกสิบเจ็ดบวกเจ็ด ก็เป็นเจ็ดสิบสี่นะเจ้าตัวแรกเขาได้เลขสี่นะเจ้า ได้เลขสี่เขามาบวกสองนะเจ้า ก็จะได้หกนะเจ้า ต่อมาออกหก ศูนย์สามนะเจ้าเลขหกก็เข้ามานะเจ้า ต่อมาเขาก็จะใจนะเจ้าหลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบนะเจ้าสี่ครั้งนะเจ้าหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งที่สองนะเจ้าสองครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งนะเจ้าหลัก สิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกเจ็ดคงที่นะเจ้า สองบวกหกก็เป็นแปดนะเจ้า แปดบวกเจ็ดก็เป๋น สิบห้านะเจ้า สิบห้าบวกเก้าก็เป๋น ยี่สิบสี่นะเจ้า ยี่สิบสี่บวกสามเป๋น ยี่สิบเจ็ดนะเจ้า ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดก็เป๋น สามสิบสี่นะเจ้า เขาก็ได้เลขสี่นะเจ้า เขาก็จะมาบวกสองนะเจ้า ก็ได้หกนะเจ้า ต่อมาออก หกสองหกนะเจ้า เลขหกก็เข้ามาแหมนะเจ้า งวดต่อมาเขาก็จะใจ๊หลักแสนเหมือนเดิม เก้าบวกหกก็เป๋น สิบเอ็ดนะเจ้า สิบเอ็ดบวกสองเป๋น สิบสามนะเจ้า สิบสามบวกสองเป๋น สิบห้านะเจ้า สิบห้าบวกสองเป๋น สิบเจ็ดนะเจ้า สิบเจ็ดบวกสอง ก็เป๋น สิบเก้านะเจ้า สิบเก้าบวกเจ็ด ก็เป๋น ยี่สิบหกนะเจ้า ยี่สิบหกบวกห้าก็เป๋น สามสิบเอ็ดนะเจ้า สามสิบเอ็ด บวกเก้าก็เป๋น สี่สิบนะเจ้า สี่สิบบวกเก้าก็เป๋น สี่สิบเก้านะเจ้า สี่สิบเก้าบวกเจ็ดนะเจ้า ก็เป๋น ห้าสิบหกนะเจ้า ห้าสิบหกบวกสองนะเจ้า ก็เป๋น ห้าสิบแปดนะเจ้า ห้าสิบแปด บวกเจ็ดก็เป๋น ห้าสิบเก้านะเจ้า ตั๋วแรกเขาก็ได้เลขเก้านะเจ้า เก้าเขามาบวกสองนะเจ้า ก็เป๋นหนึ่งนะเจ้า ต่อมาออกสี่แปด หนึ่งนะเจ้า เลขหนึ่งก็เข้ามานะเจ้า งวดต่อมานะเจ้า งวดต่อมาเขาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบนะเจ้าสี่ครั้งนะเจ้า สิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งที่สองสองครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะเจ้า บวกเจ็ดคงที่นะเจ้า แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะเจ้า สิบสองบวกแปดเป็นสามนะเจ้า สามบวกแปดเป็นสามแปดนะเจ้า สามแปดบวกแปดเป็นสามสิบหกนะเจ้า สามสิบหกบวกแปดก็เป็น สี่สิบสี่นะเจ้า สี่สิบสี่บวกเก้านะเจ้าก็เป็นห้าสิบ ห้าสิบสามนะเจ้า ห้าสิบสามบวกหนึ่งก็เป็นห้าสิบสี่นะเจ้า ห้าสิบสี่บวกเก้านะเจ้า ก็เป็นหกสิบสามนะเจ้า หกสิบสามบวกเก้าก็เป็น เจ็ดสิบสองนะเจ้า เจ็ดสิบสองบวกห้า ก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะเจ้า เจ็ดสิบเจ็ดบวกสี่ ก็เป็นแปด สิบเอ็ดนะเจ้า แปดสิบเอ็ดบวกเจ็ด ก็เป็น เก้าสิบแปดนะเจ้า เขาได้แปดนะเจ้า แปดเขามาบวกสองนะเจ้า ก็เป็นศูนย์นะเจ้า ต่อมานะเจ้าต่อมาก็ออกห้าเก้าแปดนะเจ้า เลขแปดเข้ามานะเจ้า ต่อมาเขาก็จะใช้หลักแสนเหมือนเดิมนะเจ้าหลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า เก้า หลักสิบนะเจ้าสี่ครั้งนะเจ้าหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สองสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลัก สิบ ครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกเจ็ดคงที่นะเจ้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะเจ้า สิบสี่บวกเก้า ก็เป็นเสาสามนะเจ้า เสาสามบวกเก้าก็เป็นสามสิบสองนะเจ้าสามสิบสอง บวกเก้า ก็เป็นสี่สิบเอ็ดนะเจ้าสี่สิบเอ็ดบวกเก้าก็เป็นห้าสิบนะเจ้า ห้าสิบบวกเจ็ดก็เป็นห้าสิบเจ็ดนะเจ้า ห้าสิบเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นหกสิบสี่นะเจ้า หกสิบสี่ บวกเจ็ดนะเจ้า ก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะเจ้า เจ็ดสิบเอ็ดบวก เจ็ดนะเจ้า ก็เป็น เจ็ดสิบแปดนะเจ้า เก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่นะเจ้า สิบสี่บวกเก้า ก็เป็น เสาสามนะเจ้า เสาสามบวกเก้าก็เป็น สามสิบสองนะเจ้าสามสิบสองบวกเก้าก็เป็น สี่สิบ เอ็ดนะเจ้า เก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่นะเจ้า สิบสี่เก้าคูณสี่ก็เป็นสามสิบหกนะเจ้า สิบสี่บวกสามสิบหกก็จะเป็น ห้าสิบนะเจ้า เก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่นะเจ้าสิบสี่ เก้าคูณสี่ก็เป็นสามสิบหกนะเจ้าสิบสี่บวกสามสิบหกก็เป็น ห้าสิบนะเจ้า ห้าสิบบวกเจ็ดก็เป็นห้าสิบเจ็ดนะเจ้าห้าสิบเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นหกสิบสี่นะเจ้า หกสิบสี่ บวกสี่ก็เป็นหกสิบแปดนะเจ้า หกสิบแปดบวกหนึ่งเป็นหกสิบเก้านะเจ้า หกสิบเก้าบวกเจ็ด ก็เป็นเจ็ดสิบหกนะเจ้าเขาก็ได้เลขหกนะเจ้า หกเขาบวกสองก็เป็นแปดนะเจ้า ต่อมาออกหนึ่งหนึ่งหกนะเจ้า เลขหกก็เข้ามานะเจ้า งวดต่อมานะเจ้าเขาก็จะใช้หลักแสนเหมือนเดิมนะเจ้าหลักแสนหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักสิบสี่ครั้งนะเจ้า หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สองสองครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกเจ็ดคงที่นะเจ้า ก็จะมาบวกกันเลยนะเจ้า เขาก็จะเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนะเจ้า สิบหกสิบหกบวกหกนะเจ้า ก็เป็น สองสองนะเจ้า สองสองบวกแปดก็เป็นสามสิบนะเจ้า สามสิบบวกสามนะเจ้าก็เป็นสามสิบสามนะเจ้าสามสิบสามบวกเจ็ดก็เป็นสี่สิบนะเจ้าเขาก็ได้ตัวแรกคือเลขศูนย์นะเจ้าเขามาบวกสองนะเจ้าก็เป็นสองนะเจ้า ต่อมางวดรางวัลที่หนึ่งที่ผ่านมานะเจ้าเลขที่ออกนะเจ้าก็คือ สองศูนย์ห้า หก เก้าศูนย์นะเจ้า เลขศูนย์ก็เข้ามานะเจ้า เลขศูนย์ก็เข้ามานะเจ้าเดี๋ยวเขาก็จะมาเขียนงวดที่ผ่านมาให้ครบก่อนนะเจ้า สองตัวล่างออกหกศูนย์นะเจ้า ครั้งที่หนึ่งนะเจ้า ครั้งที่หนึ่งออกแปดแปดห้านะเจ้า ครั้งที่สองออก เจ็ด สี่เจ็ดนะเจ้าครั้งที่สามออกหนึ่งสามเจ็ดนะเจ้าครั้งที่สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เขาก็จะมาเริ่มบวกกันเลยนะเจ้า จะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบนะเจ้าสี่ครั้งนะเจ้า หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สองสองครั้งนะเจ้าหลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะเจ้า เจ็ดคงที่นะเจ้า สองบวกหกก็เป็นแปดนะเจ้า เก้าคูณสี่ก็สามสิบหกนะเจ้าแปดบวกสี่ สองบวกหกก็เป็นแปดนะเจ้าเก้าคูณสี่เป็นสามสิบหกนะเจ้า แปดบวกสามสิบหกก็เป็นสี่สิบสี่นะเจ้าสี่สิบสี่บวกหกก็เป็นห้าสิบนะเจ้า ห้าสิบบวกแปดก็เป็นห้าสิบแปดนะเจ้า ห้าสิบแปดบวกสี่นะเจ้า ห้าสิบแปดบวก สี่ก็จะเป็น หกสิบสองนะเจ้า หกสิบสามบวกอ่าหกสิบสองบวกหนึ่งเป็นหกสิบสามนะเจ้า หกสิบสามบวกเจ็ด ก็เป็นเจ็ดสิบนะเจ้า เจ็ดสิบบวกเจ็ดก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะเจ้า เจ็ดบวกสองนะเจ้า ก็จะเป็นเก้านะเจ้า งวดวันที่หนึ่ง เดือนมิถุนายนนี่นะเจ้า เราจะมารอฟังผลเลยนะเจ้าว่า สองตัวบนนะเจ้าจะมีเจ็ดกับเก้ามาให้เราได้พอได้หันกันอยู่ก่อนนะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้าทุกกำลัง แรงกายแรงใจนะเจ้าแล้วก็ ขอโทษขออภัยกับทุก คำอู้ทุก ความผิดพลาดของแมวเองนะเจ้าก็ขอบคุณเปื้อนๆนะเจ้าตีหันความผิดพลาดของแมวตีแมวคำนวณผิดคำนวณถูกก็มาบอกให้ฮู้กันนะเจ้าก็ขอบคุณสำหรับความจริงใจของเปื้อนๆนะเจ้า ตีบ่ทิ้งกันนะเจ้าแม้จะอู้เงอะๆงะๆก็ยังมาส่งกำลังแรงกายแรงใจให้แมวอยู่นะเจ้าก็ขอบคุณเจ้าเดี๋ยวเรามารอผลกันนะเจ้า ว่าจะมีเจ็ดกับเก้าให้เขาได้หันกันอยู่ก่อนนะเจ้าขอบคุณเจ้า